หาวหันม <N> ันยืนพี่น้องเม็ดจะผูกจุกนพี่น้องไอ้เด๋เถื่อนรึไหมวันเสาร์วันที่ยมันจึงไปเก็บฟักอีกไม่กินเทยรอยได้เสียงเสียงหน่อยมันนี่มันไหลฟักนอกเราก็ไหลฟักหอมเปลี่ยนปลากับไหลบ่อฟังมันกอยเราเถื่อตามตึกพี่น้อยติ้งปีอันปีอันจุ้ยกินแต่ฟักแต่หยาเทยรอยได้เสียงเสียงหน่อจนมันนี่ห้วยเราเสียงตึกพี่น้อยพี่น้องเอ้ได้ข้างในเนี่ยโอ้ก่อนล่างดีๆแล้วเราฟักหน่อยเราก็รัวดีเราเด้ข้างในมันซอยขิงซอยขาเกิดเกิดเปล่งนัวซ้ายเด้เสียงเสียงหน่อ ในนึงก็ไอ้จุบเธอละไอันนี้ไอ้หอมขาขึ้นมาตึงๆไหมก็เกิดแป่งนัวเห็ดนัวเผ็ดๆนัวๆพี่น้องไอ้ทั้งเจ็บคักตึกละพี่น้องไอ้เด็กเตือนีแน่โอ้เอามะง่าส่ยเด็กมะง่าขาวมะง่าร้อนขวาแล้วก็ตำจุบสามง่าเห็นไหมฟานม้ามาสาโอ้แล้วก็เตือนีนี่ส่ยเด็กมาทะเลาะแอรเสียงมาเสียงน่ะ นี่เสียงตึกมั่งง่ายมันทะลอดแอรฟาดท้องงอนมังงอนอ่ะพี่น้องไอ้เสียงมั่เสียงไหนเลยมือนี้ม่นไอ้กินมังงายแกมันทะลอดถูกกันฟักในจอยทีเสียงแต่เสียงว่าฝานมันบัสไซโอแต่ว่าเตือนนี่มันใส่เพราะว่าไอโอบ่กคอยมักไปะแน่นแน่นอนใส่มั่งง่ายใส่ันมัทะลอดมันจะมันถึงได้จะว่ามีรสชาติเนี่ยแหละฮู้ว่ามักแอร์หรอข้างในมันเปลี่ยนรสชาติใส่มังงาแค่ไหนเนี่ยเราก็กินไหนพี่น้องไอ้เป็นกินแล้วก็เดี๋ยวเถอะ ข้างกดจุบก้นกว่าของกันอร่อพี่น้องเด็ดจิ้มเล่าเมนแกรนเมนเกลือเฟตเฟตนัวๆครับข้างหน้าปีน้อยนอนก็อดกินทะเลาะงอนมางอนน่อดิ๋ยวมึงนี่เป็นตาเจ็บตึกพี่น้องเด็ดข้างก็ลาป้านเขาเรอเด็ดเสียงมื่อเสียงน่ะมาเนื้อกินจุบพักน้ำไหมโอ้ไงเด็ดกินจุบพักอันไม่กินจุบเดียวเรอเด็ดกับเขาเหนียวกินหน้าหนังห่างอันม้อนกินเขาเนาะแต่ว่าไปเฮ็ดเดียวนี่ห่างนี่ก่อนยังห่าเฮ็ดถอยนี่หามากินก้อนน้ำมาเสียงเม่อเสียงนักสองสามคาบแล้ว กินน้องเอ้มาเนอกินขาน้าน้ำนาโอ้เดยวข้าก็ฟักจุกเสียงเสียงน่ะเกิดเป็นมึอมากินฟักกินหยาที่เรา,าเดยนน่ะขักตึกดาเจ็บตึกเลยจุบสมัง,ง่าสายมันทะเลตัวนี้นะ่โตกะหนงหยอดตหนี่น้องลมเย็นเย็นบัีไน้อง you <laughs> Nhân ninh nói nặng yên, so mãi hoặc phải lắp nơi chấp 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 หอมงาหอมมะทะลเละครับครั้งเก็บกับย้อนย้อนฝุ่นไปฟาลุ่มฮะโหฟารุ่มหนาวเยอะพี่น้อยเหยนยใส่ซอยเยอะหนาวแล้วได้ก็เีแยอากาศเริ่มหนาวแล้วเนะี่ย

ทาษาแมงาก็เจ็บภาษาแมงาก็เจ็บไปว่าหนังปกติภามารมงา บ่พักมันก็คบาารบอันมัทละเขากันดีคจ้าตัวมาน้อยก็มาแร่โซ่มันกินตอว่าปอมาน้อยครับ ก็เพิ่้ฟังนอฟฟ้าหอมเป็นปลาบอกฟังมันโกอจุดแรกก,ก,ดาากกัมรมาเปลีนเปล่มๆแล้วเขาจ้งมากินว่าพี่น้องนะเจ็บตึก ngon sợ lại lắm Luôn mà kếp cứ nhau Anh đang móc cũng vô mét mưm nè Nào tức Phát phồn phổi á Thảo bánh ไปฟังกินจมื้อจทึดอันปีกินฟักกินหญ้าให้พี่น้องเสียงเสียงแม่อยู่ลักกาดเองกาดก็บ่มีอําจากคือเฮาต้องการเม็ดนี่

้ำบ้านมันจุ่ตับ้บเลยกเดียวเทพไปน้อยน้ำบ้านมันเปียฟ้านกว่านไปเทขมข้างนอกขมม้าขมขีดปลาขมมึนน้ำมาลามเป็นกอดแล้วก็เถือกเลเท

ăn bát chục chẳng nào cả chín bên thế phải không ạ lắc ngắm cá phải trang

ຝາກກົດ Like ກົດ Share ດติดตามໃຫ້ເດີ້ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ກົດຈໍາຄືນເດີ້ນອນກຳລັງໃຈເດີ້